เชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแออืม
อ่า ถ้าให้คุณโซเฟียนะคะเปรียบเทียบชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองเนี่ยเป็นหนังเรื่องหนึ่งคิดว่าเป็นหนังแนวไหนครับ
ค่ะ ค่ะ หนังเศร้ามากกว่า
หนังเศร้าเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าชีวิตที่ผ่านไปที่เกี่ยวกับความรักอ่ะจะไม่ค่อยสมหวังจะหนังเศร้ามากกว่า
อ๋อ อืม โอ้ อืมเป็นอย่างนั้น
แต่ดูไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะเพราะดูคุณโซเฟียดูเป็นคนอารมณ์ดี
โอ้ดูเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
ใช่
อยากทราบจังเลยว่ารักครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงคะ เห็นบอกว่าเป็นรักครั้งแรกที่แทบไม่ได้พูดคุยกันเลยนี่มันเป็นยังไงเออไม่ได้พูดคุยกันเลยเนี่ย
ตั้งแต่เด็กๆนะปูเขาเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้พี่ก็ต้องไปเฝ้าร้านอ่ะพอดีพอดีมีมีข้างๆมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาหล่อมากหน้าตาหล่อมากเลยพอดีเขาเจอพี่โซเฟียเขาก็
อ่า
พ่ออยู่ในร้านใช่ไหมเขาก็เอาจดหมายเข็นอาสอเข้าไป
อืม
ตั้งหลายครั้งนะพี่ไม่สนใจเลย
ค่ะ เขาเขียนว่ายังไงอะ
คุณโซเฟียเขาเขียนว่าไง
เออ
เขียน
เขาจะเขียนว่าจะก็สมัยก่อนก็จะนัดกันไปดูหนังไปอะไรไปนั่นอย่างนี้
อ่
อ๋อแต่ยังไม่ได้
เลย
า
ตอบรับกัน
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
แล้วชอบเขาแล้วหรือยังตอนนั้น
อืม
ก็ก็เห็นก็จำได้เขาหน้าตาดีนะ
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มชอบใช่
ใช่
มีใจ
ไหม
ใช่หน้าตาหล่อหน้าตาดีนะทีนี้ประมาณไม่ถึงกี่วันก็เห็นผู้ชายคนนี้ฆ่าตัวตาย
มีใจไหมฮะ
ฮะทำไมอ่ะ
ก็เขาอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ
ค่ะ
อ่ะพ่อแม่เขาก็ทุกคนร้องไห้เราก็ไม่รู้นะอะไรไปถามเขาถึงบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจเขาเขาเขากลัวถ้าไม่ฆ่าตัวตายนะพ่อแม่ต้องเสียตังค์ใช้ตังค์ใช้ตังค์มารักษาเขาพอตายแล้วนะแม่เขาทุกคนร้องไห้พี่ก็ร้องไห้ตามนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าร้องไห้ยังไงเราก็เราก็รู้สึกว่าสงสารไหน
ร้องไห้ทำไม
นี่พี่จะบอกให้นะสมัยก่อนคุณโซเฟียเนี่ยสวยมากนั่นเอง
เออ
เป็นนางแบบแล้วก็มีหนุ่มๆมาจีบเยอะแต่ว่าคุณโซเฟียไม่สนใจนี่ทำไมไม่
ไม่
ทำไม
สนใจ
ไม่ไม่เรื่อยๆก็สนใจแต่คนนั้นมันหล่อมากเลยอ่ะหล่อมากเป็นพระเอกแต่ไปไหนไปไหนมันจะมีคนผู้หญิงเยอะๆมามาจีบเขาใช่ไหม
อะคะ ค่ะ
อ่า
แต่ทำให้พี่โซเฟียคิดว่าโอ้อย่างนี้ไม่เอาเราเอาคนที่ขี้เด็กขี้เด็ก
อ๋อ
อ๋อ
ดีกว่า ผู้ชายหล่อๆมามามาจะมีผู้หญิงมาจีบแล้วจะมี
โอ้
กลัวไง
ปัญหา
เป็นอย่างนี้
หล่อมากก็กลัวไงคุณเดี๋ยวผู้หญิงเยอะ
เนาะ
ใช่
นั่นไง
เนาะเอาแบบธรรมดาธรรมดาดี
อืม
ใช่
กว่า
เอาแบบขี้เหร่
แต่ธรรมดาธรรมดาก็ไม่ดีสุดท้ายเขาก็ทิ้งเราเพราะว่าธรรมดาผู้ชายแต่มีสองแบบนะอย่างหนึ่งหล่อผู้หญิงก็เอาอย่างหนึ่งมีตังผู้หญิงก็เอา
อ๋อ เออ โอ้
แต่ถ้า
อ่ะแล้วปัจจุบันสามีเขาเอาชนะใจพี่โซเฟียยังไงถึงได้ชอบเขา
อ๋อเพราะว่าใหม่ๆเขาเวลาเพราะว่าตรงที่รู้จักกันน่ะคือรู้จักพี่โซเฟียอยู่ที่ไต้หวันอาอาสามีอยู่ฮ่องกงอาเขาบินไปเที่ยวอาโซเฟียเด็กของชอบไปเที่ยวเต้นนำอ่ะนะ
อืม อืม
อะไรเขาก็เห็นโซเฟียอาทิตย์หนึ่งบินไปเขาอยู่ฮ่องกงนะพี่โซเฟียอยู่ไต้หวันอาทิตย์หนึ่งบินไปห้าวันหกวัน
อืม บินหาพี่โซเฟียเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่พี่ไม่รู้ว่าเขารวยนะไม่รู้จักเพราะว่าคนนี้เขาขี้เหร่ไม่หล่อ
อืม
อ๋อ
หน้าตาไม่หล่อ
อ๋อไม่หล่อไม่
ไม่หรอก
อ่ะทีนี้
หล่อ
อืม
ทีนี้พี่สนใจเพราะว่าพี่คิดว่าเด็กของเอาหล่อๆมามาเจ้าชู้อ่ะใช่ไหม
อ่า
คนนี้ไม่หล่อคงไม่เจ้าชู้แต่เราไม่รู้ว่าเขารวยก็เจ้าชู้เหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
สุดท้ายเราก็รู้
ตอนแรกคุณแม่สามีเนี่ยไม่ชอบคุณโซเฟียเลยใช่ไหมคะ
ค่ะยังไม่แต่งงานหรอกเราไปฮ่องกงหาเขา
ค่ะ
ฮะ
อาถึงจะรู้ว่าโอ้เขาบ้านเป็นท่านทูตเขาอยู่นะบ้านสวยมากบ้าน
อื ม
รวยมากเลย
ค่ะ
นะอาทีนี้เลยพ่อแม่เขาพ่อก็เป็นลูกคนโตอ่ะ
ค่ะ
อ่ะพ่อแม่ก็คิดว่าเรา
อืม
เกิดมาเราไม่มีแม่เลยเด็กคนนี้คงอาจจะไม่ดี
ค่ะ อ
นะ
อืม
อะไรเขาก็ไม่ชอบอะเขาก็เอาให้ให้ย่าเอาเอาหนึ่งล้านน่ะ
ืม
ค่ะ
เอาหนึ่งล้านเช็ดให้พี่โซเฟีย
เอาเช็คให้หนึ่งล้าน
เอาเช็คหนึ่งล้านบาท
ฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ให้คุณโซเฟีย
ใช่ใช่โอ้โหมีประมาณสามสิบกว่าปีสี่สิบปีแล้ว
กี่ปีไอเช็คหนึ่งล้านบาทเนี่ย โห
โอ้หนึ่งล้านเยอะมากนะ
เขารวยมากเขารวยมากเขาบอกให้พี่โซเฟียเลิกกับเลิกกับสามเอเลิกกับลูกชายเขา
จ้างเลิก
สามีเขาอืม
พี่ก็โมโหร้องไห้พี่ก็เอาเช็ดฉี่ทิ้งนะพี่ก็บอกเขารู้ไหมผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งล้านนี่เอง
นี่ นี่
เออ
กี่ร้อยล้านยังซื้อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
โอ้โห
นี่
ไม่ไม่ไม่เธอรู้ไหมถ้าฉันจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีจะหลอกเธอตังฉันเอาตังไปรับประกันผู้ชายลูกชายเขาอ่ะไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเขาก็ต้องมีมาหาฉัน
เด็ด อืม อืม
เพราะฉันฉันไม่อยากหลอกเธอฉันเอาเช็ดเช็ดหนึ่งนั้นไม่มีประโยชน์ฉันก็ฉี่ทิ้ง
เออ
ฉีกทิ้งเลย
เลย
เป็นเราหน่อยไม่ได้
ตรงๆ
ร้านนึงเก็บ
ยังไง
เอาไหม
ไปแล้วนะ
พี่เอาเช็คพี่เอาเช็ค
พี่ตั๊กเข้าแบงค์ แล้วสุดท้ายชนะใจแม่สามีได้ไงคะ
ที่เขาเอ๋ย่าเอาเอาเช็คกลับไปใช่ไหมแม่ก็สงสัยทำไมผู้หญิงคนนี้ทำไมตังไม่เอา
ค่ะ เอ
เลยเขาก็บินมาบินมาฮ่องกงมาหาพี่นะเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกมาหาเราก็ตามหน้าที่ตีสี่ตีห้าเราก็ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้ให้สอง
อ
อืม
คนคนแก่กินนะเราก็ดูแลเขาอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
อ่ะประมาณอยู่ประมาณสี่ห้าวันเขาก็กลับไป
หลังจากแต่งงานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นอีกมากมายจนคุณโซฟีเนี่ยตัดสินใจบอกเลิกกับสามีเลยตอนนั้นเจอปัญหาอะไรถึงบอกเลิกกับสามี
เออ
เออ
อ๋อเพราะว่าเขาเขาเล่นเจ้าชู้
อ๋อ
พอพออยู่กับเขาอยู่ที่เมืองไทยหรอใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเขาเจ้าชู้นะแต่แต่ถ้าเจ้าชู้ธรรมดาโอเคอะนะเราผู้ชายเจ้าชู้คือเรื่องธรรมดาแต่เราอย่าเอาจริงเอาจัง
ค่ะ ค่ะ
อ่
ใช่ไหม
อื
า
แต่กองนั้นเขาเจ้าชู้เขาไม่ได้เอาจริงเอาจังแต่ก็พี่ก็พูดพูดจริงเราก็คิดถึงอยากจะกลับไปไต้หวันนะเราก็เขาเขาเขาก็อยู่เมืองไทยเขาไม่ให้พี่กลับไปนะเขาก็รักพี่รักมากเลยจะไม่ให้ไปไหนเลยอย่างนี้
ม อืม อืม
แล้วตอนที่พี่โซเฟียไปบอกเลิกกับสามีเนี่ยแล้วสามีเขายอมเลิกด้วยไหม
เขาไม่ยอมเลิกสมัยก่อนเราเราเราเวลา เวลาอึกอักขึ้นมาเราก็อยากจะเลิกกับเขาใช่ไหมเห็นเขาเจ้าชู้อ่ะใช่ไหมเราคิดว่าแหมขณะยังไม่แต่งงานเขาก็เจ้าชู้อย่างนี้เดี๋ยวแต่งงานมันจะทำยังไงอ่ะเราอยากจะเลิกกับเขาพูดหลายครั้งเขาไม่ยอมเลิกเขาก็บอกว่าผมจะคู่เขาสามัญนะสามัญจริงๆนะถ้าวันไหนเขาทิ้งฉันอ่ะเขาจะตายช้ำ
อืม อืมอืม อืม
ตายซ้ำๆคือตายอย่างทรมานถูกไหมคะ
ๆใช่ใช่เว้ยไอ้นี่นี่พูดกับสี่สาวเหนื่อยมากนะ
จับมือจับมือจับมือ เอ อเนี่ย
ฉันพูดภาษาไทยนะเรา
นี่คุณโซเฟียต้องบอกว่าพวกหนูเนี่ยทำรายการมาเนี่ยจะปีนึงเนี่ยคุยกับคุณโซเฟียเหนื่อยกว่าอีกอะ
พูดกับสี่สาวจริงๆเลยนะ
อ่ะแต่อย่างงี้แต่หลังแต่สุดท้ายก็ยอมแต่งงานกับเขา
อ่าโอเค
เออ
แต่งงานกับเขาใช้ชีวิตคู่
เพราะว่าเขาสาบานอย่างนี้เราต้องเตะเราต้องเชื่อเขาสิ
ใช่ไหมใช่ว่าเขาทุ่มเทให้เรา
เออใช่
โอ้
แต่หลังจากที่เธอใช้ชีวิตคู่นะคะร่วมกันมาสามสิบปีทำหน้าที่เมียและแม่ของลูกอีกสองคนอย่างดีมาตลอด
ค่ะ
อืม
สุดท้ายที่สามีสาบานว่าจะตายช้ำๆ
อ่า
อืม
ก็ดันทิ้งเธอไปอย่างไม่ใย้ดี
โอ โอ
ใช่
วันนั้นเธอถึงทวงถามสัญญาที่ให้ไว้
้
ใช่
อ่า
เขาตอบว่ายังไงช่วงหน้าช่วงหน้า
อย่าเพิ่งเล่า
นี่เมียไม่ เพราะว่าเมียไม่มี